พื้นที่ศึกษาโครงการครอบคลุมระยะ 500 เมตรจากกึ่งกลางแนวเส้นทางโครงการ ตั้งอยู่ในพื้นที่ 5 ตำบล ของอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ประกอบด้วย 1. ตำบลพิบูล 2. ตำบลโพไซ 3. ตำบลกุดชมพู 4. ตำบลโพสี และ 5. ตำบลทรายมูล โดยมีจุดเริ่มต้นโครงการบนทางหลวงหมายเลข 217 บริเวณกิโลเมตรที่ 37+041.451 และจุดสิ้นสุดโครงการบนทางหลวงหมายเลข 2222 บริเวณกิโลเมตรที่ 27+897.888 รวมระยะทาง 13.497 กิโลเมตร รูปแบบการพัฒนาโครงการแบ่งออกเป็น 3 ส่วนประกอบด้วย 1. รูปแบบทั่วไปของถนนโครงการกำหนดขอบเขตทางหลวงกว้างขนาด 60 เมตร เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กขนาด 4 ช่องจราจร ความกว้างช่องจราจรละ 3.50 เมตร ไหลทางด้านนอกกว้าง 2.50 เมตร และไหลทางด้านในกว้าง 1.50 เมตร แบ่งทิศทางจราจรด้วยเกาะกลางแบบกดเป็นร่อง Depressed Median กว้าง 9.10 เมตร 2. รูปแบบจุดตัดทางแยก มีการออกแบบจุดตัดทางแยกจำนวน 3 แห่ง รายละเอียดดังนี้ 1. ทางแยกต่างระดับบริเวณจุดเริ่มต้นโครงการบนทางหลวงหมายเลข 217 บริเวณกิโลเมตรที่ 37+041.451 ออกแบบเป็นทางแยกต่างระดับแบบ 3 แยกแบบมีทางลาดเชื่อม Trumpet Interchange บนจุดตัดระหว่างถนนโครงการกับทางหลวงหมายเลข 217 2. ทางแยกต่างระดับบริเวณจุดตัดบนทางหลวงหมายเลข 217 ด้านทิศใต้ บริเวณกิโลเมตรที่ 44+820.791 ออกแบบเป็นสะพานยกระดับข้ามทางหลวงหมายเลข 217 Overpass Bridge และ 3. ทางแยกต่างระดับบริเวณจุดสิ้นสุดโครงการบนทางหลวงหมายเลข 2222 บริเวณกิโลเมตรที่ 27+897.888 ออกแบบเป็นสะพานยกระดับ Overpass Bridge และวงเวียนระดับพื้น At Grade Roundabout และ 3. รูปแบบสะพานข้ามแม่น้ำมูล ออกแบบสะพานหลักขนาด 4 ช่องจราจร ความกว้างช่องจราจรละ 3.50 เมตร ไหลทางด้านนอกกว้าง 2.50 เมตร และไหลทางด้านในกว้าง 1.50 เมตร โดยฝั่งบ้านแก่งเจริญจะมีทางขึ้นลงสะพานข้างละ 1 ช่องจราจร ความกว้างช่องจราจรละ 3.50 เมตร ไหลทางด้านนอกกว้าง 2.50 เมตร เพื่อเชื่อมกับถนนทางหลวงชนบท อบ4038 อีกทั้งโครงการยังได้ออกแบบจุดกลับรถโครงการ 10 จุด เป็นรูปแบบจุดกลับรถใต้สะพาน ยูเทิร์น ช่องลอดความสูง 5.50 เมตร เพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนนได้รับความสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น